ผู้นำเสนอท่านต่อไปคือ คุณวชิรดลแผลงปัญญานะครับ จากสวนสัตว์นครราชสีมานะครับ ซึ่งหัวข้อเรายังคงต่อเนื่องกับพญาแร้งอยู่นะครับ เรามาในหัวข้อที่ว่า การจัดการและการอภิบาลลูกพญาแร้งในสวนสัตว์นครราชสีมา
ครับ
ผู้พูดของเราพร้อมนะครับ
ครับ
ขอเชิญเลยครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับประธาน section นะครับแล้วก็คณะผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับแก้ข่าวนิดนึงครับพี่กบครับไม่ใช่หกตัวนะครับตัวที่เจ็ดอยู่นี่นะครับพี่กบ ครับสรุปว่าเรามีเจ็ดตัวนะครับในประเทศไทยครับเอ่อก็ตอนแรกๆนะครับก็คือพวกเราทุกคนอะหวัง เพื่อจะได้เห็นไข่ของพญาแร้ง แต่ความหวังของพวกเราอะครับเห็นไข่แต่ปนมาด้วยความทุกข์ครับ เพราะว่าเราจะจัดการกับไข่ยังไง หลังจากนั้นแล้วเราจะจัดการกับลูกยังไง ทีนี้เดี๋ยวจะขอให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่าครับก็จะเล่าก่อนนะครับว่าประเทศไทยนะครับพบแร้งอยู่ทั้งหมดห้าชนิดนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับมีแร้งเทาหลังขาวแร้งดำหิมาลัยน้ำตาลหิมาลัยพญาแร้งนะครับแล้วก็แร้งสีน้ำตาล นะครับก็ มี พญาแร้ง แร้งเทา แล้วก็ไอ้แร้งสีน้ำตาลแล้วก็เทาหลังขาวนะครับเป็นพญาแร้งประจำถิ่นนะครับก็ ทั้งหมดนะครับก็คืออยู่ในความเสี่ยงนะครับ ต่อการสูญพันธุ์นะครับครับก็อันนี้นะครับก็คือแผนการเพาะขยายพันธุ์ของ ที่สวนสัตว์นครราชสีมานะครับจริงๆเดิมนะครับจากการที่เราได้ไข่แล้วนะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม เนี่ย เรายังเป็นคู่ของ ตาล กับนุ้ยนะครับแล้วก็ เจ้าแจ็คเนี่ยยังไม่มีคู่ ส่วนป๊อกกับมิ่งเนี่ยเป็นคู่ที่มีอยู่แล้วหลังจากปีหกสาม หกสี่ หกห้านะครับเราก็จะได้ไข่ของนุ้ยกับตาลทีนี้ทางคณะทำงานก็เลยมาคุยกันว่า ทำไม สองตัวนี้มีไข่แล้วไม่มีลูกนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าเราไม่พบการผสมด้วยเราก็เลยเปลี่ยนนะครับจาก แจ็คซึ่งซึ่งยังไม่มีคู่ เอามาคู่กับนุ้ย แล้วก็เอาตาลมาพักไว้ก่อน หลังจากนั้นนะครับเราก็โชคดีนะครับเราก็จะได้ ใบบัวนะครับซึ่งได้มาจากสวนสัตว์พาต้าแล้วก็ฟื้นฟูอยู่ประมาณหกเดือนหลังจากนั้นก็จับคู่กับ เจ้าตาลนะครับซึ่งว่างอยู่ก็สรุปว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราได้ไข่พญาแร้งสองใบจากแจ็คกับนุ้ยนะครับใบแรกมีเชื้อนะครับส่วนใบที่สองตายโคมนะครับ อ่านะครับหลังหลังจากที่ไข่แล้วปัญหาอีกอย่างคือ เราจะล้วงไข่ยังไง ให้พ่อกับแม่กลับมาไข่อีก ครับวิธีการของการล้วงไข่ก็คืออันดับแรกนะครับเราต้องดูรังก่อนแพลตฟอร์มของรังเนี่ยมันจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถล้วงได้และหลังจากนั้นก็คือความคุ้นชินของแม่นกหรือพ่อนกแล้วก็ความปลอดภัยของตัวพ่อกับแม่ด้วยถ้าเราขึ้นไปเนี่ยแล้วนกตกใจ นกจะไม่กลับมาใช้รังนี้อีกเลยนะครับก็สรุปว่านะครับเราก็มีการเทียบเสื้อผ้านะครับใส่สีเดิมแล้วก็มีการซ้อมล้วง ล้วงไข่นะครับหลังจากนั้นก็ล้วงปรากฏว่านกก็มาไข่ใบที่สองนะครับ ซึ่งสวนสัตว์นครราชสีมาก็เป็นที่แรกที่สามารถทำให้พญาแร้งไข่ เอ่อสองใบในหนึ่งปีนะครับแล้วก็ไข่ติดต่อกันทุกปีด้วย สี่ปีนี้เราจะได้ไข่ทั้งหมดหกฟองนะครับพอหลังจากที่เราเก็บไข่แล้วนะครับเราก็เข้ากระบวนการการฟักไข่ในตู้ฟักไข่เลยอันดับแรกนะครับก็จะมีการ ทำความสะอาดไข่ชั่งน้ำหนักวัดขนาดนะครับแล้วก็ การเตรียมความพร้อมก่อนนะครับในตู้ฟักไข่อุณหภูมิที่เราใช้ในการฟักไข่เนี่ยเราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ไม่เกินนี้นะครับความชื้นก็อยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าพอเราได้ไข่แล้วนะครับทีนี้ก็ ไม่มีใครรู้เลยว่า พญาแร้งฟักไข่กี่วัน เราแต่เรามีข้อมูลทางสวนสัตว์อิตาลีเนี่ยเขาก็จะแนะนำเราว่าพญาแร้งฟักไข่หกสิบวัน เราก็ปล่อยไปหกสิบวัน วันที่ห้าสิบครับพญาแร้งเจาะไข่ ก็ เป็นเป็นเป็นข่าวดีที่ปนไปด้วยความหนักใจเพราะทางคณะทำงานก็ยังไม่รู้ว่าจะเลี้ยงอะไรจะเลี้ยงยังไงจะใช้อุณหภูมิในตู้นี้เท่าไหร่ ในตู้กกเนี่ยเราจะใช้อุณหภูมิยังไงคือไม่มีข้อมูลเลยนะครับก็ อ่านะครับ แต่ อันเนี้ยก็คือเราจะบันทึกไว้ไว้ทุกขั้นตอนเลยนะครับเนี่ยครับในตัวไข่อ่ะ อันนี้คือหลังจากที่ไข่ได้สิบวันแล้วก็มาส่องไข่ดูนะครับ ปรากฏว่าไม่ทราบว่ามีเชื้อหรือไม่มีเชื้อ นะครับหลังจาก ที่เราส่องไข่ดูแล้ว ก็ ก็ยังคงทำหน้าที่ฟักไข่ต่อไปนะเพื่อดำเนินการให้ครบกระบวนการ ก็หลังจากนั้นนะครับ ตอนแรกอ่ะคือระยะเวลาที่ทางอิตาลีเขาแจ้งเรามาว่า มีหกสิบวัน ห้าสิบวันไข่ฟักเป็นตัวนะครับทีนี้การจัดการต่อจากจากที่ ลูกพญาแร้งเนี่ย ฟักเป็นตัวแล้วนะครับก็คือใช้เวลาทั้งหมดตั้งแต่เจาะไข่อ่ะหกสิบชั่วโมง นะครับหลังจากนั้นก็คืออันดับแรกเลยเราต้องทำความสะอาดสะดือก่อนนะครับก็ อันดับต่อมา เราจะต้องสังเกตการขับถ่ายก่อนว่า ลูกพญาแร้งเนี่ยขับถ่ายได้ไหมปกติไหมนะครับ ต่อมาก็ต้องกระตุ้นการกลืนนะครับเราจะยังไม่ให้อาหารทันทีนะครับ เราก็จะกระตุ้นการกลืนด้วยน้ำเปล่าก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมอาหารมื้อแรกของให้ลูกพญาแร้งอันนี้ครับเป็นเป็นอะไรที่น่าหนักใจมากเพราะว่า เราเพิ่งกระตุ้นการกลืนด้วยน้ำเปล่าแล้วเรายังไม่รู้ว่าลูกพญาแร้งเนี่ยจะติดคอไหม จะกลืนได้ไหมแล้วจะขับถ่ายได้ไหมนะครับก็คือสิบห้าชั่วโมงหลังจากที่สะดือหลุดเราให้อาหารมื้อแรกนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทุกๆสองชั่วโมงวันหนึ่งแปดมื้อ ให้หนึ่งมื้อในช่วงกลางคืนคือหกทุ่มนะครับ แต่ทั้งหมดเนี้นะครับเราก็จะเก็บข้อมูลแล้วก็ บันทึกรายละเอียดไว้ทุกๆกระบวนการเลยนะครับ อาหารของแต่ละในช่วงวัยนะครับ แรกเกิดถึงหนึ่งเดือนเนี่ย เราจะให้หนูแดง หนูแดงนะครับก็คือเราจะเอาตัวหนูแดงเนี่ยมาแล้วก็แล่เอาเฉพาะกล้ามเนื้อ ไม่มีไขมันไม่มีผังผืดไม่มีกระดูกนะครับ หนูขาวก็เหมือนกันเราจะเอาเฉพาะในส่วนของกล้ามเนื้อแล้วก็กระต่ายพอหลังจากสองเดือนเนี่ยเราก็จะเริ่มเพิ่ม แพะเข้าไปนะครับเพิ่ม อาหารสัตว์กีบเข้าไปเป็นอย่างอื่นด้วยนะครับ แล้วก็เสริมด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะครับแล้วก็แคลเซียมนะครับในปริมาณที่ ลูกพญาแร้งเนี่ยต้องการ อ่าอันนี้ก็การอนุบาลนะครับก็จะมีการชั่งอาหารการป้อนนะครับชิ้นอาหารค่อนข้างสำคัญในในช่วงแรกๆนะครับว่าพญาแร้งเนี่ยจะติดคอหรือกลืนได้ไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการจัดการต่างๆนะครับอาบแดดนะครับสำคัญที่สุดเหมือนกันนะครับสำหรับพญาแร้งคือต้องได้รับการอาบแดดที่ พอดีนะครับแต่ในช่วงที่ลูกเล็กๆเนี่ย เราจะใช้แสงนะครับไม่ให้ลูกโดนแดดก็คือจะใช้แสงแรกของวันก็คือในช่วงเช้ามืด ที่ยังไม่มีแดดเลยนะครับ ปัญหาและอุปสรรคที่ ที่เราเจอในระหว่างการอนุบาลลูกพญาแร้งเนี่ย ก็คืออากาศนะครับที่ที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับทางคณะทำงานก็เลยแนะนำว่าให้เราติดเครื่องปรับอากาศ แล้วก็เอาลูกพญาแร้งเนี่ย ใส่ในตู้ที่ควบคุมอุณหภูมิแล้วไปวางไว้ในห้องที่ปรับอากาศอีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่าได้ผลนะครับส่วนอันที่สองก็คือเรื่องอาหาร เราไม่มีข้อมูลในเรื่องอาหารเลย ว่าลูกเนี่ยจะกินอาหารในอุณหภูมิที่เท่าไหร่นะครับก็อันนี้ก็คือไม่แนะนำนะครับวิธีการของเราก็คือ เอาอาหารเข้าไปให้พ่อกับแม่กินแล้วให้พ่อกับแม่สำรอกออกมาเพื่อที่จะเก็บอุณหภูมิอาหารที่พ่อกับแม่สำรอกออกมานะครับสรุปว่าเราได้ที่ สามสิบแปดจุดสี่ องศาหลังจากนั้นนะครับในการป้อนอาหารทุกครั้งเนี่ยเราก็ จะต้องทำอาหารให้ได้อุณหภูมิที่ สามสิบแปดจุดสี่ องศา อ่านะครับก็ เรามีคำถามกันมามากเลยครับว่าเอ่อจะเลี้ยงลูกยังไงลูกจะติดพ่อติดแม่ไหม ไม่ใช่ ลูกจะติดคนเลี้ยงไหมนะครับ วิธีการของเราก็คือ เราจะไม่ให้เห็นลูกเนี่ยเห็นหน้าตาพวกเราเลย ไม่เห็นส่วนที่เป็นมนุษย์เลย ก็คือทุกครั้งที่เราเข้าไปจัดการน่ะ เราจะใช้หมวกไหมพรมสีแดงนะครับแล้วก็เสื้อสีดำในการป้อนอาหาร ไม่ให้เขาเห็นเราเลยเพราะฉะนั้นนะครับพญาแร้งก็จะไม่มีพฤติกรรมฝังใจกับคนเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวอันนี้นะครับต้องขอบคุณฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์โคราชนะครับก็จะเป็น ขั้นตอนกระบวนการนะครับตั้งแต่เก็บไข่ จน ลูกโตได้สักระยะหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นปัจจุบันนะครับอายุห้าเดือนกับสิบแปดวันนะครับก็ตอนนี้ขนาดจะโตกว่าแม่นิดหน่อยนะครับความกว้างของปีกของลูกนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย สิบเอ็ดเซนนะครับสองข้างอีกข้างหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าเซนนะครับก็ผลตรวจสุขภาพที่ผ่านมาเราตรวจสุขภาพกันในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ปรากฏว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงดีนะครับค่าโลหิตวิทยาและค่าเคมีชีวเคมีในเลือดนี่อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับที่สำคัญนะครับก็คือหลายๆคนที่ที่ที่ถามมาพอดีภาพยังมาไม่ทันนะครับกระดูกนะครับกระดูกนี้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ครับก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเป็นกำลังใจให้พวกเราผ่านสองโครงการนี้นะครับสองเพจนี้แล้วก็ทุกๆช่องทางครับขององค์การสวนสัตว์ด้วยนะครับขอบคุณครับ